เอาคิดดีๆคิดดีๆ12คูณ2เป็น อะไรคะ ตั้งสติลูกตั้งสติค่ะ24ตัวทีนี้มาดูคำถามด้านล่าง ช่วยกันตอบคำถาม คำถามที่1นะคะแผนภูมิรูปภาพนี้ แสดงอะไรแสดงอะไรก็คือชื่อของแผนภูมิชื่ออะไร ต่อไปข้อที่2ตะวันเลี้ยงวัวกี่ตัว ข้อ3ตะวันเลี้ยงสุนัขกี่ตัว ข้อ4ตะวันเลี้ยงม้ากี่ตัว ข้อ5ตะวันเลี้ยงแกะกี่ตัว ทีนี้มาดูไฮไลท์ข้อ6